ติดตามตอนต่อไปนะ
กลับบ้าน
เอฟ ซีติดตามตอนต่อไป
ไปนั่งแพไปยกสะดุ้ง
เป็นอย่างไรบ้างยายกินตำหอย
กินเพื่อนแล้วเปล่า
ท้องเสียแล้ว เอาไปหากินยาเด้อบ่ได้เลยคันบ่กินยา
เป็นยังยายสมอน
ท้องเสีย
ฮะ
เพราะว่าเมื่อคืนเนาะสาวมนตำหอยให้กินเนาะยายกับแม่บุญถิ่นนะคะพากันกินตำหอยจนหมด
ไปตลาดนะบอก
โอ้ยแซ่บ
เกลี้ยงเลย
แซ่บแห้งเด้อ จะเป็นแซ่บหลาย
โอ้หอยดองนึกว่าหอยอัน
แซบแหงแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ปวดท้องนะคะ ตอนนี้ต้องให้ยายนะคะ ไปหาหมอไปหายามากิน มีอยู่บ่แล้วยาที่นี่ไม่มีบ่
บ่ฮู้เด้อ บ่ฮู้
อยู่ที่นี่ก็
ยาแก้ปวดยาท้องเสียยา
ฮะ
เกลือแร่อะไร
นะคะ
ไม่ว่าเกิดแล้ว
เพราะว่ามันมีอยู่คลังยาเนาะตู้ยาประจำบ้าน ท้องเสียนี่มันไม่ดีเด้ มันเหนื่อย ต้องได้กินยา เมื่อคืนนี้ตำหอยแซ่บ
ตำหอยดองนะแม่
ตำหอยดองแซ่บมันก็เลยท้องเสียยายสมอนท้องเสีย
รู้แล้วว่าหอย ตำหอยอ่ะนึกว่าตำหอยส้มตำใส่หอยเชอรี่นะ
นี่แหละนี่นี่หอยดองมีเยอะนะ
หอยดองใส่ขวดนะ
ใส่ขวดเยอะ แล้วก็แม่บุญถิ่นก็กิน ยายก็กิน กินด้วยกันเมื่อคืนนะคะจน
ปูอิ่มแล้วนะคะยายฮันนี่เร็วๆ
<laughs> จนหมดถาดก็เลยท้องเสียนะคะ
กินจนแบบ ลุงทักกินแต่อย่างเดียว
<laughs>
ลุงบอกว่ากินแต่อย่างเดียวเลยเห็นไหม
ท้องเสียท้องเสีย นี่ไปหาดูเนาะ
ได้
ตอนนี้แม่ฮันนี่กำลัง
หาดูยานะคะ เดี๋ยวเราก็หาดูยาก่อน
ซดแกงเห็ดนะคะ เพราะว่า
มัน
เราก็มาดูแม่ฮันนี่กินข้าวก่อน
ท้องเสียน่าจะมียาอะไรบ้าง
แม่ฮันนี่กินคนเดียวก็จะหลายๆถ้วยหน่อยนะคะ เพราะว่า
ก็แกะเลยเนาะ
เพื่อนๆ
บางทีมี
อิ่มหมดปะแล้ว
งบมา
เบิดอายุบ่มันเป็น
เพราะว่าแม่ฮันนี่กินข้าวช้านะคะ
มันยังเขาหากระส่งมานี่
ไม่ค่อยจะมีฟันเคี้ยว
มันเป็นชุดแบบนี้ก็ซื้อสำเร็จรูปแม่เอ้ย
ทีแรกก็ว่าจะเคี้ยวป้อนนะคะแต่ว่าเกรงใจนิดหน่อยเนาะกลัวแม่ฮันนี่ไม่กินนะคะ
แบบนี้ก็ซื้อสำเร็จรูป
ก็ไม่รู้แหละ
กินข้าวช้า
แต่ถ้ามันมีมันก็ต้องมีเนาะ
ก็เขาเอามาให้เนาะส่งมาเพิ่งส่งมา
ไม่ค่อยกินร่วมเพื่อนด้วย เพราะว่าตัวเองกินช้า
มีอะไรอีก
รู้ยาอะไรบ้างเราก็ไม่รู้
ยาทำใจก็ยังมี
มือหัก
บอก
เอามาก็ไม่ได้แกะ เกลือแร่นี่
ช่วยกันเด้อ
มันไม่มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มันไม่มียาแบบ
แม่บุญถินดูเกลือแร่สิ
อ๋อแม่ฮันนี่กำลังเก็บผ่าข้าวนะพี่น้องนะ
แกะเลยเนาะ
แม่ฮันนี่ก็กินข้าวช้าไม่กินตามแบบฉบับของแกเนาะเผื่อแกจะเคี้ยวได้แต่ละคำนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเอฟ
แม่อยากได้เกลือแร่แบบนี้
ซี
มีไหม
ให้แกล้างถ้วยนี่ยังจะง่ายกว่านะคะ
ได้แล้ว เออ ใช่ใช่
ถ้าเคี้ยว
กิน
ระหว่าง
ข้าวนี่
ซองเดียวก็หายยายหมอน
ทำงานกับกินข้าวนี่ให้ทำงานดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
เออกินซองเดียวก็หายรีบกินเลย
เพราะว่าหนูเห็นแม่ฮันนี่ทำงานอะเร็วเร็วแต่เคี้ยวข้าวนี่โอ้ย
มีแต่น้ำมะตูมมะน้ำมะตูมผง
กว่าจะได้กลืนแต่ละคำนะ
นี่ไงรูมาติ้วเนี่ย
ใช่ไหมแม่
ใช่
อันนี้อะไร
ยาแก้แพ
ยาแก้แพ้
้
ต่อไปเดี๋ยวหนูเคี้ยวให้กินเนาะ
จ้ะ ใส่
เคี้ยวป้อนเคี้ยวป้อนเหมือนเด็กน้อยนะ
สงสัย เคี่ยวป้อนเคี่ยวป้อน
ไม่มีอะไร
แม่แม่
เคี่ยวป้อน
เยอะอัน
เหมือน
เคี่ยวป้อน
นี้ยาทำใจก็ยังมี
เราป้อนลูกเราน่ะนะเนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
ก็บอกว่าเขาซื้อกล่องสำเร็จ
เนาะมัน
ขนาดกินข้าว
รูปบอก
มันมีมันมี
สวยนะ
มันมี
น้อยนี่
ยังช้าอยู่
ยังช้า
ซื้อของพวกนี้ต้องซื้อจัดเองนะแล้วค่อยส่ง
กินข้าวเหนียวนี่ ชั่วโมงหนึ่งพอดี ถ้าไม่เชื่อถามยายละเลย
ถ้าซื้อสำเร็จรูปมันมีแบบนี้แหละ
ยายละนอนหลับไปตื่นหนึ่งเลยทั้งนี้กินข้าวยังไม่เสร็จอยู่
ยาแก้แพ้นะจะเอาไปกินดูเพราะว่ามันนอนไม่หลับ สองเม็ดอันนี้ยาทำใจ ทำใจเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วดิ
เฮ้ยเขาเขาบอกว่าทำใจน่ะ เวลาเราใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะ
นี่มันได้
เอาใส่แล้วมันไม่เหม็นเนี่ย
มันได้ทองเดียว
แล้วก็ตีนก็ไม่แตกเลย
แต่ยายาทำใจอ่ะดีนะของมัน
โอ้ของแค่นี้เอง
ก็แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็มีสองอย่างนี่
เอาไอ้พวกที่รักษาแผลนะเก็บไว้แยกไว้
พลาสเตอร์
แม่ถินเออเพราะว่ามัน
ผู้ใดอันนั้นประกอบ
เอ๊ะเมื่อวานเนี่ยลุงถามหาอะไรนะ อะไรนะ
เอาให้ลุงไปแล้วให้ลุงไปแล้ว
อ๋อยาล้างแผลใช่ไหม
เห็นมีอะไรเยอะแยะเลยมีแต่น้ำมะตูม
ถ้าซื้อแบบนี้มันไม่มีอะไรหรอก
เอาใช้ว่าใดน้ำมันบ่มีน้ำบัดนี้
ไม่มีอะไรเนาะ
เพราะว่า
น้ำ
น้ำ
ต้อง
อะไรแม่
อะไร
ซื้อถ้าซื้อของพวกนี้ต้องซื้อจัด
น้ำล้างถ้วยล้างชาม
เอาลุงพันปั่นเมื่อ
เองนะ
เมื่อกี้ไงไม่ได้เปิด
กี้เลยสะ
เขาจัดไว้แล้วมันไม่มีอะไร
นะ
ถ้างั้นเขาจะรีวิวว่าร้านขายบอก
ปั่นไปไหน
เนาะ
เขารีวิวร้านขายต่อว่าร้านขายแล้วก็ไปถวายพระ
แล้วอันนี้มันมัน อันนี้ก็มีแค่ซองเดียว
เขาไปที่เขาเอาไปถวายพระนี่แหละเห็นไหมเนี่ยมันน่าเกลียดไหมล่ะนี่
อื ม เนาะ
เนี่ยกล่องนึงเนี่ยมาต่อย
กล่องหนึ่งมีซองเดียวน้ำมะตูม
นี่ กล่องนึงมีซองเดียว เนี่ยมันไม่มันมันโกงผู้บริโภคนะแต่ว่า
อืมเปิดเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเนาะ
เออมันเป็นชุดเหมือนกับว่าเราไปสั่งของซื้อในเหมือนสังฆทานอะไรประมาณนั้นเลย
นั่นแหละแล้วสังฆทานเขาก็ไม่มีอะไร
เออนี่แหละมีน้ำขวดนึงนี่แหละเขาถึงรีวิวว่าต่อว่า
อืม
แล้วก็ขายแพง
อืม
แกะกล่องออกมากล่องรู้นะแต่มีซองเดียว
แล้วก็มี ยา นี่ยาแก้ไอ
กล่องรู้แต่มีซองเดียว
ต้องเอาไว้แบบยาใส่แผลก็ต้องเอาไว้ใส่กล่องแบบนี้เนาะ
ใช่
มันจะได้หาเจอ แกะออกแล้ว
เรื่องยังมันยังไม่หามก็ได้
เอาแกะออกแล้วมันมันบ่เห็นพลา
แล้วเอาก้างมาที่นี่
สติกมันออก
ไปทางไหนบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
กาได้ไล่เมื่อบาน
นี่มันเป็นยาแก้ไอเด้อถ้าใครจะกิน
อาหาร
เอาไว้ในนี้
หายละ